สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับกาฬสินธุ์อินเตอร์ มื้อนี้มา นี่นะพี่น้อง มาติด สายรุ้ง ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ขายแล้วก็นำบริการพร้อมนำมาติดให้เพิ่นฮอดเรือน <laughs> มาติดไฟให้เพิ่นพร้อม
ได้ไหนยังบ่เป็นซื้อแล้วเว้ยบ่เป็น
แต่ว่ามันสิอันนั้นบ่เดี๋ยว ไปตามมาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด ได้พอเดี๋ยวนี้บ่ได้ซื้อ
นี่
บ่ได้ดอกซื้อ
ใหม่บ่
ไม่นะ
ไหมได้ติ๊กซื้อไหม
ไม่หลด
มันปิวไหมมันเดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันสิขาด
เนี่ย
บ่ได้ดอกติ๊ก ซื้อไหม
เก่าเนาะ นี่ไหน
ดูขาดแล้ว
บ่ได้ไหม
เดี๋ยวไปเอาใหม่
เออ
ไม่ดอก
ติดนี่ติดในเฮือน
เออเออนั่นล่ะที่มองประตูนะ
ติดในยุคเออนี่นี่นี่ ติดนี่ก็ได้หรือว่าติดนี่ก็ได้นี่แม่ผนังผนังนี่หรือผนังนี่เอาเมืองใด
เอาก็มึงน้ำ
สวัสดีปีใหม่ยังติดผนัง
แม่น
อ่ะ
ผนังล่ะ
เอาเอาผนังใสผนังหนาเฮือนแล้วผนังหน้าต่าง
เอาผนังนานั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นได้มองไปถึงนา
เออ เออเดี๋ยวข้าเดี๋ยว
เด็ก
เอาเอา
นี่เด็กโปจะอย่างนี้วะ นั่น
เอาไว้
มาไม่ดีเดี๋ยวมาโปซอยกัน อันอันเนี้ยอันอันเป้าลูกโป่งของบอกคำเจ้าว่าไปใส่เป็นอันนั้นนะสูตรนั่นนะ
เออ
ของอยู่ใส่ของมัน
นั่น ไปพี่น้อง
ลูกแก่ได้
ตกแต่งบ้าน
หาเอา
ลูกค้า
เจ้าไว้
บ้านตากับยายต้อนรับปีใหม่
นี่โต
ผู้เฒ่าไป
เป้าลูกโป่งซอยแม่นะ
ก่อนเนาะตอนนี้ไปมัด
เจ้าเจ้าไปถึงแมลงคนมาหอย
อ่า
หอยหอยหอย
โอ้ย ถ้ากบหม้อ
ลึงเลยอ่ะ
แม่น
การ์ตูนเห็นสิบ่เฮ้ยยังอยู่หรือว่าเนี่ยยายอยากไปแล้ว
<laughs> พี่น้องการ์ตูนที่ เอาพอกินใส่นี่
เอาไปที่บ้านที่เรากินไปได้อะไรก็เออ กัน มันจะเห็นหน่อยอยู่ไม่ดี
เอาใหญ่ๆเลยพอ เอาใหญ่ๆบ่แม่นเฮ็ดให้บ่ใส่พอหน่อยไปนั่น <laughs> นี่ล่ะสิผูกได้เงินนี่นะ จังงาม
ผมน่ะสิว่ากูเห็นแต่เพิ่นนั่นเพิ่นสิอยากเอาไปเฮ็ดเฮียนเพิ่น เบิ่งเพิ่นสิเอาอยู่แล้ว เป็นหยังนั่น ซอย
ก็เปิดได้
เอาไก่แล้วไปขายต่อในหลายคน
จัดพักก่อน
น่ะ
นั่นจัดคอนเสิร์ต จัดคอนเสิร์ตให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยากมี
อืม
ไปครั้งไหน
แสงวิบแวบวิบแวบ
ก็ได้ครั้ง
บ่ได้สั่งเราไปมึง
รับ ก็สอบไปเจ๊ก็สอบ
คุณยายไปจ้า
<laughs> สิแต่งเฮือนให้แล้วจ้ามัน
แจ้งว่าสวยๆ ซื้อเลขว่าต้องซื้อดอกมวนถึงงัดมาใส่สีไหม
อ่า สิจัดเฮือนให้เฮือนให้ว่าแต่ <laughs>
แม่ก็งามเจียวกัน
อืม
อันเอามาใส่อีกนี่แล้วมันอันข้างหน้าคือว่าเห็นเลย
อ่า
ว่าพี่เจ้าผู้ใดเฮ็ดไอ้อันอามาแล้วเราก็เอียนกินข้าวตัวหัวตักคนใหญ่อันนั้นเป็นหรอก
จะแม่น เออ ไม่ได้ตะปูอันนี้มาตอกดีแต่ตะปูเข้มมันสิพอดีเลยเนาะ
อ่า
จัดง่าย
ก็มีพยานที่บ้าน โอ้นั่นมันใส่ ซื้อน้ำสั่งในหมู่บ้าน
เนอะ
โอ้ยคนเราหักสั่งหมู่บ้านนี่สั่งมากไม่จริง
เออ
อัน มาอันอันข่อยเอาอันข่อยว่ามีกล้วยข่อยเล็กปั่นของปั่นบักใหญ่นั่น
เออ
บาดเนียนอันอันก้มลงแม่ก้มหัวลงที่เฮาข่อยก็บายมันโอ้
อืม
ย บาดเนียนสายว่าให้พี่เอาลงหน่อยอันนั้นอยู่ในแมวสั่นเรียนอยู่สั่น
อ่า อ่า
ไปหันบ่
ไปไปกะติกกะทายนั่นล่ะ
เอออันอันแต่แม่ยังมีตัว
เออ
คนเชื่อนี่ละร้อย เก้าเก้าคุณ
เออ ร้อยเก้าเก้า
เออ ร้อยเก้าเก้านี่เอาแล้วจ้า เบิ่งย่ำขึ้นน้ำน้ำ
อืม
ไปไทย ไปไทยไหมวะแต่ว่าน้ำ
อืม อืม
คุณเห็นแล้วว่าอะไรก็ มามัน
อีหล่าอยากได้หรือว่าบ่
ไอ้ลูกโป่งบ่ได้เด้
หล่าอยากได้
ใช่เบิ่งเบิ่งอยู่
<laughs>
ที่พูดถึงมากกว่า
บ่บ่ เสร็จแล้ว พอแล้วไม่ต้องเอาออก
เออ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 น่า
นี่คือนี่อันนี้
เออ
อันนี้มันเป็นเนาะ
โอ้ยตีใส่นี่พอดีตะปูนี่พอ
ปตีไปเอาความมาตีไปเลย
มันได้โคกมัน
ตีก็มีอยู่ด้วย เงินมันจะเปลี่ยนก็ดีก็อันนี้
ละตีใส่ตุ่มหรอก เห็นปะอ่าละ
เนี่ยเนี่ยเก็บบ่
เฮ็ดนี่ละเฮ็ดของเงินเจ้าแล้วไปเฮ็ดให้เงี้ยงนี่ อ่าละพอ
อีโตนั่งลงแล้ว เออ
มามาก็อีมา
ป้าสวยแต่ว่า
แม่ไปยังงั้น
ตาแรกไปตัดต้นกระเทียมมารอบหัว
นี่เจ้าติดแล้วบ่
ยังก็ละ
นี่เจ้าติดไป นี่เจ้าติดไปเหรอ
คิดยัง
อันนี้แหละมันซื้อไปไหม
เออมันซื้อไปถ้าติดลูกไก่คนกัน
นี่
ยับเลยแม่ พอจนแก้มพ่องหมดละ มันมีแนวสูบจังสิเนาะ
อืมนี่อยู่เลยโอ้ยเจ้าบ้านหลงเอาไว้ใส่ อยู่เงี้ยเจ้าของที่สิ
เจ้าลงหมอ
ลงหมอง บ่ได้เป่าลูกโป่งบ่ทำ
ที่ใหญ่ถูก
สูบใส่แล้วอันมันมันก็มีแนวทางทางทางเอาเลย นี่ดี นี่เกี่ยวน่ะ
เออคิดหอนเนาะ
อืม โอ้ยคิดเห็นอัน
นิดหน่อยยังมาหูจ้ะ
คิดเห็นมันกอด คิดเห็นกอดผู้นั้นผู้นี้
เออ จังว่ามันไปพุ่นไปขอจักรยานก็มีเตี๋ยวเนาะ
ไม่ใช่ตั้งเดียวกัน
หลงแม่พ่อ
มันจะ
เจ้าไปเมื่อเจ้าสิหัวเลย
เออเดี๋ยวสีน้ำตาตก
แต่เสียสิแล้วต้นล้านแม่
อืม
บ่ได้พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายจนจำบ่ได้
ยาย อันอันขอตังค์ซื้อจักรยานหน่อยจักรยานมันพัง
ไหนตังซื้อจักรยานมาท่าน
อืม
แม่เตี๋ยวก็งงว่าแม่เตี๋ยว
ไปขอกับยายเปิดเนาะ
<laughs>
โอ้ย
แต่ว่าหนูมักแต่มันหูนี่แหละ เป็นเด็กหน่อยผู้อื่นเรียนเล่นบ่สนใจเฮา
อืม แล่นนี้ไปแล้วย่าน
อืม มีกรรไกรบ่
นี่
เอากรรไกรมาเนี่ย
อยู่หลังตู้
เอาสีสีแหล่ใส่แม่
เออ เดี๋ยว ตูนเห็นคือสิสะอ่อนแต่เนาะชายเพิ่นเบิ่ง อืมอันใหญ่ๆนี่ก็ดีเด้เนาะอันเอาลูกใหญ่ๆจังซี่แหม
ที่ผมแก่
เรียกว่าเป็นบัตรใหญ่ๆ เอาถือไว้มาพอกันไกล
เป่าใหญ่กันบ่ใหญ่ดีเป่าใหญ่กันจังซี่ อืมโอ้ยงามกันใหญ่ๆจังซี่
เอางามเพราะว่าหน้าบ้านมันกว้างเด้มันต้องต้องให้มันเด่น
เอาใหญ่ๆเด้อเอาใหญ่ๆ
ปลูกเฮ็ดน้อยๆก็เป็นคอลอดแค่แล โอ้ยมาจับให้ขาได้ที่นี่เลย เห็นผู้หน่อย บ่พอ แม่มาเอาเก้าอี้มาง่อยนี่อันนึงกัน เอาแม่จับไป อันนี้อันนี้หอยนี่น่ะตัดมาพอ
เอา
ที่เล่าผ่าน
เสียกไหม โอ้ยเสียกอันอันในอันเสียกอันเขียวเจ้าแหม เสียกเขียวเจ้าน่ะแหม
แบ่งสีกันแล้วแม่นบ่
สีเขียวนี่คือหยัง
ข้างนี้สีเขียว เอามาจับไปไปนี่ หล่อผู้เฒ่าเป่าลูกโป่ง <laughs> เออรุ่นนั้นละพ่อ
นี่
นั่นละเอ้า เนี่ยก็ลอยกันเลยนี่นี่
นี่นี่นี่
เอาสีชมไปที่
ที่แม่นแบบ
เอา ไป
หน่อย
ติดแหละมันก็เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง
เอ้ย
ยามมันแรงงามเด้ เดี๋ยวจะถอดถอดไฟมาไว้ อ่ะ ไหน เอาพอพวกนั้นมา เนี่ยแตกซะแล้ว
มันแตกตัวเนาะ โอ้ยมันใกล้น้ำ
เอาอัน ยางไม่ลงแน่เส้นหนึ่ง
ยาง
สองก็ได้มั้ย ใช่ป่ะ
สวย เอ้ยสวยกับ ไปเอาไฟเกี่ยวมันแบบนี้
กระเทียมไฟเกี่ยวมากเลย เอาอัน อันนี้หอยนี้
เนาะตอกตะปูที่นี่ต้องตอกตะปูด้วย ตอกตะปูด้วย ตอก
หอยมันตอกใจบ่ล่ะพ่อ
ตอกได้นี่ตอกใส่ใหม่
แม่นบ่ล่ะ
มันมันเป็นใหม่ดิ
มันเป็นไม้หมอบซื่อๆเด้
ไม่หมอบที่ได้ไม่ไม่ไม่ปูนเนาะมันเป็นปูนเด้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นปูนไม่ว่ามันไม่
ลอยเมียแล้ว
เอาเบิ่งกระดูกกลางบ่นี่
เห็นละ กลางอะไรซื้อนี่นะ เอาเก้าอี้ขึ้นเยี่ยมดีวะ
แม่นบ่ถึงพ่อมันเป็นเจ้าสูงบ่
ฮะ อ้าวไปยังสิโอ้ตอนนี้พ่อปันดิกันละติเอ้ย
<laughs>
นี่นี่เอาใส่นี่ เออเอา
บ่ถึง
เออ
นี่บอกเปิ้ล
อ๋อมันติดตะปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่ รีดเลยรีดคักๆเลย
ดีดดีดนั่นน่ะดีด อันนี้ขึ้นนี่มันบ่มีลูกโป่งเนาะ มันก็งาม
มามาพี่น้องแล้วแล้วที่นี่
ต่างหากของมัน สวยแล้วจ้าสวยแล้ว
ไปที่นี่ไปต่อ เหลืออีกไปบ้านยายอีกคนหนึ่ง ไปเฮ็ดให้ผู้เฒ่านี่ละไป ถึงบ่น้อพี่น้องมาสูงคักแท้ บันไดขึ้นเบิ่งกันจ้ะ มาแม่เนี่ยก็มายืนที่นี่
เอาอันไหนล่ะ
นั่นละเอาสีทองมา หายใจแห้งก็บ่ได้ <laughs> ตัวใหญ่หลายอย่างตก เก็บบ่ได้เมีย
เออ มันหล่นพวกนี้
ชึบ
คุณดีก็ตีเอ้ยค่อยไป
บ่
โอ้เออลืมเนาะ
สิซื้อมาอีกแค่พ่วงก็ได้แต่เงินเดี๋ยวของมันท่านติดอยู่
เจ็ดมันมาไปไง ทุกคน
มันก็ทับท่อนคือเก่าเหมือนกันถือว่างาม
มันก็มีขาวอยู่ลองดู
เออ ไปบ่มีแตก <laughs>
เอาแบบนั้นเลยสิ เอาเอาเอาแบบนั้นก็ไม่ได้
เว้ยมาบอกเป็นตะล่องเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
โอ้หวานเนาะ
มันบ่แม่นกระเบื้องเนี่ยมันเป็นอันนี้
ของพ่อไปใส่เงี้ยติดปีนี่
เอาเอาแล้วจองแล้ว
ข้อมือเวลา เดี๋ยวมันจองไปเรื่องนี้หอมเลย อร่อย บอกว่าไหน โอ้ยจะมาไม่อยู่ร้านค่ะ
ถามเจ้าของบ้านแล้ว เตรียมงบไปห้าร้อย ซ้ำนี่ก็ร้อยกว่าบาทแล้วนี่
มาโลดห่วย
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเสร็จละ
ไปเฮ็ดให้งานมันเหรอเนาะ
เนี่ย ทาสีน้ำแล้วแม่
เออกระทาที่อื่นนำ
โอ้งามแล้ว
มันเบิดแล้วคนเปลี่ยวมาใหม่พุ่นละ ไม่ถดเตียวลงหอบเอาเบิดหรอก
<laughs> ก็ใช่เคยพ่อพ่อมูบอกซะ
บ่โลดบ่เป็นหยังหรอก
หยอกซื้อดอกแม่ว่ามันม่วน
สิได้สีงามกว่านี้อยู่เนาะ
เอาขันเส้นก็เลือกสีเมื่อไรล่ะ ก็ขายกันสดก่อนล่ะ
ที่อันสีงามๆเข้าไปเบิดนั่นสูเออไปยังครับ เนียนอยู่
เออคู่กันเอารถ กันไปเล็กหน่อยก็ให้บุละ เออ